ลำเดินขอนแก่น ชื่อกลอนหัวใจเคิ่งดวงนะครับ ซึ่งผมหนุ่มรินทร์ สุวรรณภูมิ หรือว่าพี่จา จรินทร แต่งไว้แต่โดนแล้วล่ะครับผม เอามาให้ฟังเล่นๆกันนะครับ เพื่อว่ากลอนนี้สิไปถืกกับชีวิตผู้ใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับ ซึ่งเป็นกลอนที่แต่งออกจากชีวิตจริง ชื่อกลอนหัวใจเคิ่งดวง เป็นลำเดินขอนแก่นครับผม โชคดีที่เธอทิ้งฉันไป ก่อนหัวใจฉันพังยับย้อย เดี๋ยวนี้แค่ตาลอยลอย หัวใจยับย้อยไปแล้วครึ่งดวง อยู่กันมาตั้ง 1 ปี โถเจ้าคนดีทำน้ำตาพี่ร่วง รักมากจึงเจ็บปวดทรวง น้ำตาพี่ร่วงไหลลงมาท่วมใจ รักมากหึงมากทูนหัว แต่ตัวน้องยังทำอาย หาว่ายุ่งมากเกินไป น้องไม่เข้าใจรักที่ให้แก่เธอ เราเคยยากไร้มาด้วยกัน ยังจำวันที่เธอนอนเพ้อ ไม่สบายถึงกับละเมอ พี่แสนห่วงเธอถึงกับน้ำตานอง 2 เดือนแล้วแต่เธอหนีไกลพี่ ให้สุขีเถิดน้องทางอ้ายทุกข์หลาย เดี๋ยวนี้อ้ายอยู่ระหว่างความทุกข์ อุกในใจหลายเด้ รักมาเพพังซ้ำ สักคำพี่ไม่เคยด่า การด่าพี่ไม่เคยตบตี น้องมาหนีไปจากพี่ รู้แล้วว่าใจคนดี ไม่มีให้พี่เหมือนที่พี่ให้เธอ เฮามันเซอตัวเธอเลยห่าง เมียมาหนีจากข้าง ทางเจ้าบ่ฮักชาย ดีแล้วได้เลิกกันก่อนทันสาย หัวใจชายเหลือเพียงเคิ่งดวงยังทนได้ อยู่ไปหัวใจคงแหลกราน พยาบาลคงรักษาไม่ได้ คืนอยู่ต่อไปคงตาย หัวใจของอ้ายคงแหลกสลายทั้งดวง หลวงพ่อแล้วบ่นางจังหนีพี่ กลับมาตีนี้อ้ายยังเหลือไว้ให้เคิ่งดวง รักอ้ายร่วงตกสู่ลงดิน ส่วนอยู่พินวินจร บ่อนนอนมาลืมสิ้น เรากินน้ำตาเช้าค่ำ ประจำรักษาแผลใจ ทีละนิดคงได้ดวงใหม่ ขอเวลารักษาแผลใจ 1 ปีคงได้หัวใจเต็ม ดวง ครับผม ชื่อกลอนหัวใจครึ่งดวงนะครับ ให้ฟังเล่นๆนะครับผม แต่งไว้โดนหลายปีแล้วนะครับ อาจจะไปตรงกับชีวิตผู้ใดนะครับ คือจั่งเจ้าของบทเพลงนี้นะครับ แต่งจากชีวิตจริงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ให้ฟังเล่นๆม่วนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อนะครับ ขอบคุณครับ